พี่ผ่านเลย
แยก แยกเลยแยก
น้องน้องภูริสเนี่ยนะฮะเขา
ค่ะ
The Golden Song แต่จริงๆพัฒนาการของเขาเมื่อก่อนเป็นประกวดยังไม่เก่งเท่านี้แล้วแล้วแล้วเพลงที่กูเลือกเอาป่ะ
อ่า
คุณนะสิบทิศมาให้ป่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยเพลงที่ดูเขาร้องแล้วพระเอกจริงๆเลย
อ
อ่ะน้องภูและน้องมาร์คฮะ
ืม จริงๆจริงๆได้หมดอะค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนน้องตุ๊กเซตนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
น้องภูน้องมาร์คน้องโกะน้องอลิสเนี่ยคือพระเอกกับนางเอกทั้งนั้นน่ะ
อ่ะ อ่ะ โอ้โห
ของเรามันบทแม่ย่าอะไรเงี้ยของตุ๊กอย่างดี
นะ
พวกนี้รุ่นย่าเนี่ยรุ่นแม่นะ
ดูน้องๆร้องแล้วน่าเป็นผู้จัดนะพวกเราอ่ะ
ใช่คิดอยู่เหมือนกันแล้วก็ขนให้เด็กที่วงมาเพราะว่าตรงนั้นมีงานหนังภู
เออ เออ
พบกับน้องภูริสปริวิสุทธิ์ใช่ไหมคะแล้วจะตามด้วยน้องมาร์ค พัทลิศนนคร
อืม
อ่ะฟัดไปเลยดูเด็กๆเนี่ยนะน้องภู
ได้เลยครับ
น้องมาร์ค แล้วค่อยไป
คุณแม่ใหญ่บอกให้ฟัดไปฟัดคนดูนะคะไม่ได้หันมาฟัดย่าข้างขวานะคะ
อลิส จัดการคนดูเลยเลี้ยงมาเลยค่ะผู้ชนะสิบทิศขวัญใจมโนรมน้องมาร์คน้องมาร์คไปไหนวะน้อง น้องมาร์คอยู่ไหนเพลงอะไรลูกถึงไปเอาโพยมามา รีบเห็นเขาย่างประกาศรีบถลางมาแล้วก็
อะไรหน้าตาดีอย่างนี้แล้วยังร้องเพลงดีอีกโอ้ไม่ไหวอะโลกนี้ไม่
ก็ลำบาก
รอรอฟังก่อนดีกว่า
ยุติธรรมเลย
นี่นี่ เราอายุผ่านไปแล้ว
ก็ขอดู
เดี๋ยวกันนะ
พี่นิดข่าวเขาสักนิด เอ้ย
เอาของของน้องมาร์คนี่บุพเพสันนิวาสแต่เป็นบุพเพสันนิวาสที่เป็นละครนะเป็นที่พี่ที่เป็นเอาเจ้านะคุณพรคุณพรนี่กรมชาวธรรมันกรมชาวมันทั้งนั้นเลยขนมาเนี่ยพวกเรากากี่นังเอามาเป็นแบ็คสเปซมั่งนู่นนี่มั่ง
แค่นี้พอใจแล้ว
อ่า น้องภูวิชาสิบทิศขวัญใจมโนรมน้องมาร์คบุพเพสันนิวาสอเจ้าแล้วที่ยังรักเธอไม่คลายนะฮะจากนั้นก็ เดี๋ยวก่อนน้องโก้ของน้องโก้กับอลิสตกลงใครจะร้องกันตกลงเนี่ยพระเอกนางเอกของคนเนี่ย แม่แนนเก่งมากแม่แนนอยู่ไหนแม่โก้อะเสียงปรบมือใครขายบัตรเก่งมากเลยขอบคุณมากนะคะ ลูกร้องแม่ขายบัตร ไม่ต้องคิดมากเหมือนกัน นะคะช่วยกันอลิสเหมือนกันอลิสก็มีแฟนคลับวันนี้เราได้เด็กๆในช่วยกันกันนักเรียนช่วยกันพยุงให้งานเนี่ยมีคนดู ลำพังเฉพาะนั่นนี่มีคนดูแล้ว ค่ะอ่ะของ กอตุลจะมีเพลงหลงเหลือเกินทาสรัก โหปั้นดินที่เป็นดาวงอพ่อรักโหของอลิสเขาก็อาลัยรักเดี๋ยวกันนะ ฟอเฟื่องฟ้าโหอลิสร้องฟอเฟื่องฟ้า เดี๋ยวจำแม่นที่อลิสร้องระฆังใจ นะคะค่ะตามคิวนี่แหละพระเอกนางเอกออกมาตอนนี้ไม่ต้องมีอะไรขั้นเติมอะไรดูทั้งชุดของพระเอกนางเอกในชุดนี้คือไฮไลท์ของงานนี้นะคะเป็นเจนเล็ก น้องภูน้องมาร์คน้องโกะน้องอลิสเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงไทย นะคะวันนี้ต่างประเทศมารอเยอะเลยน้องเขาภาพทางไปเมืองนอกเลยนะค่ะอ่ะ เชิญค่ะ เราจะไม่รู้ชื่อเพลงอะไรบ้างใช่ไหมคะค่ะ